สาเหตุจริงๆแล้วที่ที่บ้านเราเนี่ยครับต้องมีกฎหมาย PDPA นะครับเพราะว่ามันถูกเทรนด์ของของโลกของสากลนะครับเขามีกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมาสักพักแล้วซึ่งมันก็เริ่มเหมือนกับเป็นเทรนด์ว่าถ้าประเทศไหนไม่มีนะครับก็จะเหมือนกับตก standard เสีย opportunity ในการทำธุรกิจด้วยกันช่วงประมาณปีที่แล้วนะครับที่กฎหมายออกใหม่ๆหลายๆองค์กรยังสับสนอยู่ว่าเอ๊ะอันนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลหรือเปล่าอันนี้เข้าข่ายกฎหมายตัวนี้ไหมนี่ปัญหาก็เลยอยู่ที่การนำไปใช้หรือนำไปปฏิบัติแทนเอ๊ะจริงๆแล้ว PDPA เนี่ยมันไม่ใช่ของที่เหมือนกับ one time ทำทีเดียวแล้วจบมันจะต้องหาวิธีในการเอาส่วนนี้ไปผูกไว้ในกระบวนการในการทำงานซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่หลายองค์กรเนี่ยเจอเจอกับความท้าทายการเอาความเป็นส่วนตัวหรือ privacy เนี่ยใส่เข้าไปในธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นความท้าทายตอนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำตัวแพลตฟอร์ม PDPA ก่อนหน้านี้เราก็ทำแพลตฟอร์มเกี่ยวกับ Cyber Security มาก่อนละซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับพรบเช่นพรบคอมนะครับในการเก็บ log เก็บอะไรต่างๆพอเกิด PDPA ขึ้นมานะครับจริง mindset ของเราตอนแรกเนี่ยเราก็มองหามุมเลยนะครับว่าเอ๊ะมันจะสามารถออกแบบมาเป็นแพลตฟอร์มยังไงได้บ้างโดยที่ตอนแรกเนี่ยเราก็เริ่มจากการเป็นเป็นที่ปรึกษาก่อนเพื่อไปหาจุดที่ทุกองค์กรใช้งานเหมือนกันนะความ common ของแต่ละที่นะครับแล้วก็พยายามออกแบบมาเป็นแพลตฟอร์มในปัจจุบันตัวแพลตฟอร์มนี้ชื่อว่า t-reg นะครับย่อมาจาก Thai Regulatory Platform ครับในมุมของ PDPA นะครับมีหลายๆอย่างด้วยกันที่ต้องทำนะครับมันจะเป็นเรื่องเอกสารนะครับเรื่องการบันทึกว่าข้อมูลส่วนบุคคลขององค์กรเราเนี่ยมีอะไรบ้างเครื่องมือต่างๆที่เราเคยเห็นเนาะพวก consent ต่างๆตัว PDPA Platform ของเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเหมือนกับมีดสวิสนะครับที่มีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ PDPA เนี่ยครบถ้วนอยู่ในตัวแพลตฟอร์มเลย จริงๆตัว PDPA นะครับมองว่ามีมีหลายมาตราเลยนะครับแต่ว่าถ้าให้ผมสรุปเนี่ยหลักการของมันเนี่ยครับก็คือการใช้งานข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีความปลอดภัยอย่างเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยเจ้าของข้อมูลเนี่ยต้องรู้ครับว่าองค์กรแต่ละแห่งเนี่ยเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเนี่ยไปใช้ทำอะไรบ้างหลักการที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการให้เจ้าของข้อมูลเนี่ยมีสิทธิ์ในการควบคุมละอย่างทุกวันนี้ครับเราก็จะเห็นปัญหาอย่างเช่นแก๊ง call center หรือต่างๆที่เอาเบอร์โทรของเรานะครับข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้โดยที่เราควบคุมไม่ได้นะครับเราสามารถถามได้ครับว่าเอ๊ะ ไปเอาข้อมูลเรามาจากไหนนะครับเราสามารถบอกให้เขาหยุดโทรนะครับสามารถใช้สิทธิ์ของเราในการควบคุมข้อมูลของเราเองได้สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของมาตรฐานในการเก็บข้อมูลก่อนหน้านี้มันจะไม่มีเหมือนกับเป็น standard นะครับว่าเอ๊ะข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยต้องทำลายยังไงสำเนาบัตรประชาชนเนี่ยต้องบดทิ้งนะนะครับหรือว่าต้องเก็บยังไงให้ปลอดภัยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยต้องมีมาตรฐานในการจัดเก็บที่มีความปลอดภัยนะครับ ปัญหาก็ก็จะค่อนข้าง morph ไปตามช่วงเวลาช่วงประมาณปีที่แล้วนะครับที่กฎหมายออกใหม่ๆหลายๆองค์กรยังสับสนอยู่ว่าเอ๊ะอันนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลหรือเปล่าอันนี้เข้าข่ายกฎหมายตัวนี้ไหมแต่ว่าพอช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะมีหน่วยงานนะครับอย่าง พี ดี พี ซี ก็เริ่มมีการ awareness นะครับมีการสื่อสารมีการโปรโมทข้อมูลต่างๆความรู้ความเข้าใจเนี่ยเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับไม่ใช่ปัญหาละนี้ปัญหาก็เลยอยู่ที่การนำไปใช้หรือนำไปปฏิบัติแทนเอ๊ะจริงๆแล้ว PDPA เนี่ยมันไม่ใช่ของที่เหมือนกับ one time ทำทีเดียวแล้วจบมันจะต้องหาวิธีในการเอาส่วนนี้ไปผูกไว้ในกระบวนการในการทำงานซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่หลายองค์กรเนี่ยเจอเจอกับความท้าทายการเอาความเป็นส่วนตัวหรือ privacy เนี่ยใส่เข้าไปในธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นความท้าทายตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วสมมติฐานเดิมของเราเนี่ยเราก็มองว่าเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้แพลตฟอร์มแล้วก็จบ PDPA ได้ด้วยตัวเองแต่หลังจากที่ลองลองทดสอบไปสักพักหนึ่งเราก็พบว่าโอเคด้วยความที่มันเป็นเป็นเรื่องใหม่มากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจริงแล้วลูกค้าก็ยังต้องการที่ปรึกษาอยู่การให้บริการของเรานะครับจะเป็นความไฮบริดจะมีส่วนที่เป็นที่ปรึกษาด้วยแล้วก็เป็นส่วนของแพลตฟอร์มด้วยกระบวนการของเรานะครับก็จะเริ่มจากการที่ที่ปรึกษาที่เป็นคนเนี่ยเข้าไป set up ให้ลูกค้าก่อนนะครับเราเรียกว่า Pilot Team เช่นฝ่ายบุคคลฝ่าย ไอ ที ฝ่ายการตลาดเราจะดำเนินการให้จบโครงการเลยในห้าแผนกนี้ก่อนเป็น Pilot ทำนำข้อมูลเนี่ยใส่ลงในแพลตฟอร์มของเราแล้วก็สอนการใช้งานเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถนำตัวแพลตฟอร์มเนี่ยไปต่อยอด bundle เข้ามาใน process ของตัวเองได้ที่ปรึกษาของเราเนี่ยครับจะเริ่มเข้ามา hand on ตั้งแต่เริ่มโครงการเลยทำการสัมภาษณ์นะครับ interview นะครับเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เอาข้อมูลเหล่านี้มา implement ในตัวแพลตฟอร์มนะครับจากนั้นก็จะเป็นช่วงของการ hand off สอนการใช้งานให้กับลูกค้าในการเอาตัว T-Reg เนี่ยไปใช้ต่อตัว T-Reg เองเนี่ยเราให้บริการเป็น subscription ตลอดระยะเวลาที่อยู่ใน subscription นะครับลูกค้าเนี่ยสามารถติดต่อมาหาที่ปรึกษาได้ทุกเมื่อสมมติเกิดเหตุ ข้อมูลรั่วไหลนะครับก็สามารถโทรมาเราจะสามารถช่วยร่างนะครับจดหมายเกี่ยวกับการแจ้งเหตุไปยังเจ้าของข้อมูลหรือไปยัง พี ดี พี ซี ได้ในกรณีที่มีกฎหมายลูกนะครับประกาศออกมาปุ๊บทางเรานะครับก็จะติดต่อไปนะครับคอยอัปเดตเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆให้หรือว่ามีเคส incident บางอย่างนะครับเช่นมีข้อสงสัยพนักงานต้องการขอใช้สิทธิ์ในการลบข้อมูลบางอย่างและทางบริษัทไม่แน่ใจว่าทำได้ไหมก็สามารถติดต่อมาขอคำปรึกษาเราได้ตลอดเวลาเวลา subscription เลยนะครับ เราเราดีไซน์ตัว T-Reg เนี่ย based on จาก PDPA เป็นตัวตั้งต้นก่อนมองในภาพรวมว่าโอเคถ้าเราจะตอบ PDPA พร้อมๆกับ integrate กับสิ่งที่ลูกค้าทำงานอยู่ทุกวันนี้เราจะต้องมีฟีเจอร์อะไรบ้างโดยที่หลักๆเนี่ยของเราเนี่ยครับจะมีโมดูลผมเรียกว่าเป็นชุดของโปรแกรมแล้วกันนะครับทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันตัวแรกเนี่ยเราจะเป็นเรื่องของการทำเอกสารหรือ document อย่างที่ทุกคนได้ทราบก็คือ PDPA เนี่ยจะมี Requirement เกี่ยวกับ Document ค่อนข้างเยอะ โมดูลเอกสารของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกคือช่วยในการสร้าง template หรือ generate ตัวนโยบายออกมา อย่างที่ สอง ก็คือจะเป็นเรื่องของการ distribute หรือการกระจายตัวนโยบายนะครับ อย่างลูกค้าของเราเนี่ยมีเว็บอยู่ ยี่สิบ เว็บ เราก็เลยมีเครื่องมือในการที่ว่ามาอัปเดตที่ T-reg ก็พอ อัปเดตทีเดียวปุ๊บ เดี๋ยวมันจะ distribute ไปทาง ยี่สิบ เว็บให้เอง อีกโมดูลต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าทำ อาร์ โอ พี นะครับหรือ Record of Processing Activity ฐานข้อมูลที่เป็น Asset Inventory เราเก็บเรื่องของกิจกรรมการบันทึกข้อมูลส่วนบุคคลแทน ฐานข้อมูลที่บอกว่าองค์กรของเราเนี่ยใช้ข้อมูลส่วนบุคคลทำอะไรบ้าง ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลในแผนกไหนบ้าง ข้อมูลที่เราใช้มีประเภทอะไรบ้าง เกิดวันหนึ่งมีคนมาเรียกร้องว่าเอ๊ะคุณเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเขานะครับเราสามารถ track ได้เลยว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า เราเก็บข้อมูลของคนนี้จริงหรือเปล่า หรือว่าเขามาขอถอน consent เราก็สามารถเช็คได้เลยนะครับว่าเขามี consent กับเราจริงหรือเปล่า ส่วนโมดูลที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำเกี่ยวกับพวก consent ละนะครับเป็นเครื่องมือทางเทคโนโลยีละเราจะเห็นนะครับว่าในหลาย ๆ เว็บก็จะมีเรื่องของ Cookie Consent ที่เป็นตัว Pop up ขึ้นมา ตรงนี้ครับลูกค้าก็ไม่ต้องไปทำเองนะครับเราก็จะมีตัว generate Cookie Consent ให้เป็นสคริปต์นะครับสามารถสร้างสคริปต์แล้วก็เอาไปแปะที่หน้าเว็บได้ Consent Form ต่างๆนะครับหรือฟอร์มที่เกี่ยวกับพวกของการขอใช้สิทธิข้อมูลส่วนบุคคลนะครับตรงนี้ก็จะมี template รอไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการเป็น self assessment นะครับเป็นเหมือนการ report เป็น gap ว่าโอเคเราอยากประเมินว่า PDPA เนี่ยมีร้อยเรื่องต้องทำเราทำไปกี่เรื่องแล้วนะครับเราก็จะมีฟอร์มที่เป็น standard ของกฎหมาย PDPA เนี่ยให้ลูกค้าสามารถประเมินเองได้ เขาทำอะไรไปแล้วบ้าง เขาอยู่จุดไหนของ PDPA และเขายังขาดอะไรอยู่นะครับนี่ก็เป็นโมดูลที่ T-reg สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ครับผม ในมุมของการเลือกที่ปรึกษาหรือเลือกเลือกแพลตฟอร์มนะครับเราควรมองอะไรที่เป็นเหมือนกับ long term relationship เรื่องของการ bundle process นะครับมันจะต้องเหมือนกับต้องการความเข้าใจในบริบทของแต่ละองค์กร อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวกฎหมายเองนะครับในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีกฎหมายลูกอะไรเพิ่มเติมออกมาทำให้เราต้องปรับปรุงสิ่งที่เราต้องทำอยู่ หรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับการที่ที่ปรึกษาอยู่ด้วยกันเป็น subscription ไปเรื่อยๆครับก็จะเข้ามาช่วยในส่วนนี้ด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของข้อมูลรั่วไหล ซึ่งแน่นอนว่าเราเราเราพยายามป้องกันการรั่วไหลเวลาเกิดเหตุอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ ที่ปรึกษาหรือว่าบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับ PDPA ครับก็ควรจะ support ลูกค้าในการช่วยเหลือเรื่องนี้ด้วย จริงๆแล้ว PDPA ครับมันมีสิ่งที่ต้องทำค่อนข้างเยอะ แต่มันก็จะมีบางอย่างที่เราเริ่มดำเนินการจากบางจุดก่อน แต่ครอบคลุมได้ค่อนข้างเยอะหลักๆแรกๆเนี่ยเรื่องของการสำรวจก่อนครับว่าองค์กรของเราเนี่ยมีข้อมูลส่วนบุคคลอะไรบ้างนะครับทำออกมาเป็นเหมือนกับที่เรียกว่า อาร์ โอ พี ก่อน เพื่อทำให้เรามีแผนว่าเอ๊ะเราจะ move ยังไงต่อ ซึ่งข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับการทำ อาร์ โอ พี เทมเพลตเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยสามารถหาดูได้ที่เว็บไซต์ของ T-reg นะครับเราก็จะมีเป็นเทมเพลตตัว Public เนี่ยแชร์ให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะครับหลายองค์กรก็จะมองว่า PDPA นะครับเป็นเหมือนเป็นเหมือนคอร์สเนาะเป็นกฎหมายที่ต้องทำตาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่า หลังจากที่เรา implement ให้ลูกค้าหลายๆรายนะครับเราก็พบว่าหลายๆ ครั้งนะครับมันเป็นการ invest ที่กลายเป็น benefit มากกว่าเรื่องแรกๆที่ผมเห็นสร้างผลกระทบจาก PDPA ได้ก็คือเรื่องของ branding สาเหตุจริงๆแล้วที่ที่บ้านเราเนี่ยครับต้องมีกฎหมาย PDPA นะครับเพราะว่ามันถูกเทรนด์ของของโลกของสากลนะครับเขามีกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมาสักพักแล้ว ซึ่งมันก็เริ่มเหมือนกับเป็นเทรนด์ว่าถ้าประเทศไหนไม่มีนะครับก็จะเหมือนกับตก standard เสีย opportunity ในการทำธุรกิจด้วยกัน เพราะว่ากลุ่มธุรกิจต่างประเทศนะครับลูกค้าของเขาก็จะมองแล้วว่าเอ๊ะบริษัทนี้ทำงานกับบริษัทที่ไม่มีมาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เริ่มไม่สบายใจแล้วว่าข้อมูลของเราเนี่ยจะปลอดภัยจริงหรือเปล่า บ้านเราเององค์กรไหนที่ move เร็วนะครับก็จะมีการโปรโมทเรื่องนี้เหมือนกันว่าเราคำนึงถึงความเป็นส่วนตัวของลูกค้า ส่วนอีกมุมหนึ่งที่ผมเห็นก็คือจะเป็นเรื่องของการทำเรียกว่า data governance นะครับหรือเป็นเทรนด์ของการบริหารจัดการข้อมูลในองค์กร หลายองค์กรเนี่ยที่ที่ไม่ประสบความสำเร็จในการผลักดันเรื่องของ Data Governance มาสำเร็จเอาตอนที่ทำ PDPA เพราะมีกฎหมายบังคับ เริ่มจากการบริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคลก่อน แล้วก็ขยายผลออกไปเป็นข้อมูลอื่นๆนะครับจนสามารถทำ Data Governance ได้สำเร็จ เป็นแรงผลักที่ดีในการเอามาบริหารจัดการข้อมูลในปัจจุบันครับผมหลังจากที่ทุกท่านได้ทราบแล้วนะครับว่า PDPA เนี่ยก็เป็นกฎหมายที่จะเริ่มบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง หากท่านไหนนะครับสนใจที่จะเริ่ม implement ตัว PDPA มองหาแพลตฟอร์มที่เป็นเทคโนโลยีนะครับในการเข้ามา integration กับธุรกิจของเรา ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ t r e g dot co ได้เลย แพลตฟอร์มของเรานะครับก็อย่างที่เรียนก็จะมีความเป็นทั้งมีบริการที่ปรึกษานะครับมาพร้อมกับตัวแพลตฟอร์ม แล้วก็มาพร้อมกับความสามารถในการทำเกี่ยวกับ PDPA นะครับแล้วก็ integration เรื่องของ business process ต่างๆนะครับ